สิบสองเมษายนเก้าโมงยี่สิบเจ็ด อันนี้มาจากศรีสะเกษนะครับ ส่งเอกชนมาเดี๋ยวไปเปิดดูกันนะครับ อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัพงาน จี เอ็กซ์ GPX drone อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ส่งมาตักจากต่างจังหวัดครับ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้วันที่ นี่ดีกว่า อ่า สิบสองเมษายนปีหกแปดนะครับ ปีหกแปด ก็อันนี้ส่งมาจาก จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อืม นี่แล้วกันนะครับ อันนี้ของผม ชาญเมืองพัฒน์สุโขทัย ศูนย์แปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งสองศูนย์เก้าสาม ก็จะแกะดูกันนะครับ มันเป็นกล่อง GPX drone นะครับ ลูกค้าให้มาทำ รีโมทหายหมด <coughs> การห่อหุ้มของลูกค้า ดีนะครับ มี การกระแทกอะไรให้ด้วย อ่ะมาในแบบ นี้ นี่นะครับ เก้าห้าแปดห้าหนึ่งหมายเลขเหรอ หมายเลขกล่อง เห็นไหมครับ โฟกัส เก้าห้าแปดห้าหนึ่ง เออ นี่ แล้วก็ลูกค้าเอาเป็นทรงนี้นะครับ ทรงของรถยนต์ Ford หรือทรง เอฟ วัน นะครับ ดูที่ว่าใครจะมองยังไงเหมือน เอฟ วัน หรือทรง Ford นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูนะครับว่า ใช้งานได้ ยังไง ใช้งานได้จริงไหมนะครับ หลังจากที่ทำการลงทะเบียนหรือว่าจับคู่รีโมทได้แล้วนะครับ ก็มันก็จะได้เป็นแบบทรงนี้นะครับ ลูกค้าเรียกทรงนี้มา ก็จะทดสอบนะครับ ล็อกกับปลดล็อกนะครับ ตัวอันแรกนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ล็อก ปลดล็อก สีเขียวออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล็อก อันที่สองนะครับ ล็อก ปลดล็อก อันนี้ก็ล็อกแบบล็อกเงียบ อ่าสองตัวนะครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก ก็เดี๋ยวก็จะส่งกลับนะครับ ที่ที่ส่งมาแล้วนะครับ สำหรับเคสนี้เดี๋ยวส่งไปที่ ศรีสะเกษนะครับ